สวัสดีนะท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาสำหรับเรื่องของการเปลี่ยนนะฮะวันนี้เรามีการเปลี่ยน Benz A-Class นะฮะจะเป็น A-Class นะฮะเริ่มตั้งแต่ตัว W176 นะฮะหรือจะเป็น W177 นั่นเองนะฮะแต่วันนี้นะฮะทางเลือกของทางร้านเรานะครับเป็นเรื่องของตัวโช้คที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะฮะที่พูดไปโช้คตัวนั้นเรามีสินค้าแล้วตัวนี้เป็นตัวอัปเดตใหม่ล่าสุดจะเป็น Benz W177 A-Class ตัวใหม่ปี 2022 นะครับมีการเปลี่ยนของตัวโช้คอัพของ HDrive นะครับปัญหาหลักๆของ A-Class เลยนะฮะขับแล้วยวบอาการโยนนะฮะต่างๆก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะฮะสำหรับตัวโช้คอัพ HDrive ได้คิดค้นและออกแบบสำหรับตัวโช้คตัวนี้มาโดยตรงนะฮะสำหรับ A-Class ตัวนี้ตัวใหม่นะครับคือ A-Class ตัวนี้ตัวใหม่ทรงนะฮะเป็นการเปลี่ยนใหม่มาเลยหรือเป็นการ facelift ใหม่เลยตั้งแต่ไฟหน้าจนถึงไฟท้ายและก็อีกเรื่องหนึ่งภายในโอ้โหสวยอลังการมากช่องแอร์ช่องไฟหน้าจอยาวสวยงามแบบเต็มๆนะฮะสำหรับ A-Class นะครับมาพูดถึง A-Class กันนะฮะสำหรับ A-Class เนี่ยฮะเบื้องต้นนะครับล้อแม็กนะครับ standard มาเป็นขนาด 18 นิ้วนะครับคือบางท่านอยากเปลี่ยนรถ A-Class ให้ดูเต็มขึ้นดูสวยขึ้นนะครับโดยการเลือกล้อนะฮะเราเลือกเป็นล้อขนาด 19 นิ้วให้นะฮะ A-Class เนี่ยฮะก็จะมีล้อแม็กนะฮะยังเป็นด้านหลังผมนะฮะจะเป็นล้อแท้ Minis นะฮะแล้วก็มี Stance รวมถึง BBS แล้วก็มีอีกแบรนด์หนึ่งเป็นแบรนด์น้องใหม่แบรนด์ G-Force นี่ครับมีขนาด 19 นิ้วนะครับสำหรับ Benz A-Class โดยตรงนะฮะ A-Class ก็มีการแต่งค่อนข้างง่ายนะฮะจะมีบางท่านก็ตกแต่งในการใส่ diffuser หลังนะครับแล้วก็มีใส่ลิ้นหน้าอะไรก็ตามนะฮะแล้วก็เสริมด้วยตัวล้อนะฮะจะเป็นขนาด 19 ก็ได้หรือขนาด 18 ก็ได้ขึ้นอยู่ความชอบแต่ทางร้านจะแนะนำขนาด 19 นิ้วเพื่อความเต็มแบบสวยๆนั่นเองนะฮะ ก็จะมี A-Class เนี่ยที่แต่งกันจากทางร้านเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับท่านใดที่ใช้เบนซ์จะเป็นเบนซ์รุ่นไหนก็ตามนะฮะเรามีตัวเลือกให้ครบรับประกันไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับล้อแท้ Nice แล้วก็จะเป็นล้อแบรนด์ Stance หรือจะเป็น G-Force ทุกแบรนด์ในตลาดนะฮะสามารถมาเทียบมารับชมสินค้าจริงกันที่ร้านได้เลยนะฮะเรายินดีให้บริการนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า Benz A-Class วันนี้นะฮะเปลี่ยนอะไรกันไปบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันอีกทีหนึ่งนะฮะ